โอเคครับกลับมากันต่อนะครับ
ทำไมมันเยอะจังวะ
ขณะนี้นะครับ เมื่อกี้ที่ตัดคลิปไปเพราะว่าเกิดปัญหาทางเทคนิค เฮ้ย มันเข้าระยะประชิดแล้ว ทำไมพวกนี้มันอึดจังวะ เหลืออีก4ตัวบอส ใจเย็น
คิวผมหน่อยผมจะได้ไปบูแล้ว
อย่า แม้แต่จะคิด อย่าบู๊
ไปแล้ว
อ่ะ งั้นกูเลิกฮิว
ยิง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 
อ่ะบอสบูเราจะเหลือแล้วครับ
เอ้ย ไอตัวใกล้ๆมันแสบว่ะ มัน โจมตีใกล้ๆ ป้าอุ้ยล้มแล้วล้มแล้วผมล้มแล้วผมไม่ใช่มันล้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนลุมสกรรม
เฮ้ยจะตายแล้ว
โดนลุม
เหลือเลือดหนึ่ง ผมฮิวคุณไม่ได้แล้ว
ช่วยด้วย
ก็ช่วยได้แค่นี้แหละ ผมเข้าไปบูไม่ได้ ระวัง ระวัง อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว บอสใจเย็น ใจเย็น นั่นแหละ แย่ ล้างตาสำเร็จครับ
เฮ้ยจะอัพแล้วจะอัพแล้วอัพอยู่วะโอ้โห
เฮ้ย อะไรวะ เมื่อกี้ผมบั๊กเหรอวะ ทำไมมันไม่อัพให้อ่ะ ผมจำได้ว่าผมอัพไม่ใช่เหรอ
อัพใช่อัพ
เออ แล้วทำไมมันไม่อัพให้วะ
ด่า มิชชั่นแคม
มันบั๊กเหรอวะ เอ้า 16 แล้ว อะไรวะ เมื่อกี้ยังบั๊กอยู่เลย บอส บั๊กแปลกว่ะ
เดี๋ยวจะให้มันบั๊กตลอดไป
ไม่เอาอ่ะ
<laughs> ก็ดีแล้วไง ขาย ขายได้
ผมต้องอัพอะไรวะลืม
โหอยากขายไอ้ตาอ่ะมันจะได้300เลยอ่ะ
ใช่ อยากขายมาก แป๊บนึงนะ มีคนทักสกายมา โอเคครับ
เก็บผมมี
กลับมาแล้ว
แว่นอยู่บนหัวเลย
skill ก่อน โอเคอะ skill อะรอมานานแล้ว
เอาของเก็บก่อนเอาตาเก็บในกล่องก่อน
นาเมแคท เอ๊ะ อันนี้กลายเป็นคมพีโอ้ อัพ golem ดีกว่า โอเค
ผมเข้าไปเล่นเล่นไอ
บอส เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าสตรอเบอรี่เอามากินได้
เออทำไมอ่ะ
กินเพิ่มเลือด เก็บไว้บ้าง เก็บไว้บ้าง อ่ะ ไปไหนต่ออ่ะ
ผมขอเก็บเวลด่านนี้ก่อนเข้ามาเข้ามา
ได้ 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 ด่านไหนก็ได้มาเหอะ โอ้โห เลเวลคุณเกิน10แล้วครับ มันจะไม่ขึ้นแล้ว เล่นด่านนี้ไม่ได้แล้ว เลเวล
เล่นได้
ไม่ได้ ไม่ได้เลเวลแล้ว ไม่ได้เลเวลแล้ว เลเวลเกิน10อ่ะ จะไม่ได้เลเวลจากด่านนี้แล้วครับ
เหรอ เอาผมเข้ามาแล้วอ่ะ
ออกดิ ช้าอยู่ใหญ่ เล่นห้องนี้ดีกว่า 3/1
เฮ้ยรอก่อนสร้างไว้ก่อนสร้างไว้ก่อน
ไม่มี ปากกาเหรอ
จะรีบออกไปอย่างรวดเร็ว
แป๊บนึงนะ คาเปเปิลโอเคครับกลับมากันต่อนะครับ
ชุดนอนเลย
สำหรับ เกม12หางออนไลน์
มันใส่ได้มันเอามาให้
โอ้งามเจ๊
ก็
มันชอบใส่อย่างนี้แหละ
level up แล้วก็ได้ไป up skill มา
กลับไปแล้วลูก
up skill นี้เดี๋ยวจะโชว์
ไปแล้ว
นี่มานี่มานี่
เมื่อวาน
มานี่ครับ
เอาไม่ได้ไปแล้วเราก็ไม่มีใครอยู่กับย่า
ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
นี่อยู่เห็นปะเห็นพวก
แล้ว
snowball พวกนี้ปะ
เห็น
ฆ่า ทำลายทีละอันนะครับอย่าทำลายทีละ2อันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ
หนุกเลย
เขาเล่นตรงนี้นะลูก
ยุ่ง
ทำลายอะไรทิ้งนะ
เขา
ทำลาย snowball ครับพอทำลายเสร็จมันจะมีตัวออกมาให้เราฆ่าครับ
เดียวกันคือ ที่มันใหญ่ๆเลยลูก
เดี๋ยวขอเรียก monster ตัวใหม่ออกมาก่อนครับ
ยิงเลยนะ ยิงเลยนะ
อย่างนี้แล้วลูกเขาไม่ให้มันเล่นแล้ว
golem
นะลูกเขาไปเล่นเป็นยาละตอกข้าวสารอย่างนี้
หนูไปเล่นข้าวสารมา
ฟังสิครับ
เมนี่ที่ฆ่าไว้ตัวเล็กๆ
ไปกับพ่อกับเลย
ฆ่าครับ
อ๋อที่นั่นที่ลุงตลกไปใช่ไหม
ใช่
เออ
ไปไหว้พระไปส่งน้ำพระก่อนไปก่อทรายแล้วก็ค่อยเดินลัดไป
โอเคตาย
เลิก
หนูเดินซอยมันใช่ป่ะนั่นแหละมันมีเยอะใช่ป่ะเรา
เฮ้ยทำลายตัวนี้ทำลายอันนี้ก่อนทำลายอันนี้ก่อน
เรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยสมมติเนี่ยมันจะมีซอยออกมาใช่
เดี๋ยว ผมมีนี่อยู่เดี๋ยวถ้ามันออกมาผมจะ
นี่คือข้าวสารใช่ป่ะ
เออ
เนี่ยหนูก็ออกมาทางนี้แล้วหนูก็เดินยังไม่ทั่ว
เออ
โอ้ยิงให้มันโดนตรงนี้สิครับไปยิงอะไรตรงนู้น
ซอยเลยคนมัน มากลับมาซอยเดิมมาเล่นที่ซอยเดิม
ทำลายตรงนี้ทำลายอันนี้ทำลายอันนี้ทำลายอันนี้
หนูพอดีว่าวันนั้นน่ะแม่เขา
เฮ้ยทำลายอะไรอันนั้นอันนี้ดิเฮ้ย
มันต้องเดินไงแล้วคนมันเยอะอะ
ผมมันบ้าไอ้นี่มันไปทางนู้นแต่มันจะยิงมาทางนี้
มีเชื่อป้าบ้วนมีแต่คนเอาปืนฉีดน้ำไปใช่มีแป้ง
ต่อยเลยต่อยให้มันเหลือหนึ่ง ยิ
ใช่ปืนฉีดน้ำนี่ไม่ต้องใช้เลยคือ
ง
โอ้โหมันเล็งผมว่ะ
แป้งได้
ไม่แล้วโป้ดีด้วยนะลูกเพราะว่ามันโดนกรีดกระเป๋ากันเยอะเลย
โกเลมก็ดีนะ
ล้วงกระเป๋ากรีดกระเป๋าก็เต็มเลย
หนูอ่ะ หนูไม่สะพายหนูสะพายกระเป๋าข้างหน้าหนูกลัวว่า มันมีของอยู่ในนั้น
นี่วัดท่าตะเคอเขาส่งพรุ่งนี้ลูก
เฮ้ยอย่าไปทำลาย snowball เดี๋ยวมันจะยุ่ง
เขาเล่นกันยังไง
พรุ่งนี้
เขาเล่น
จะตายแล้ว
โอเค level up level up แล้ว
ตายแล้วช่วยฮิวหน่อย
เขาจะเป็นอย่างนั้นนะลูกแล้วเราจะไปได้ยังไงเขาไม่ได้ชวนอยู่
ฮะจะตายแล้วเหรอ
ก็เลยไม่ได้ไปเลย
เออ
กด
ไวเลย
ทำไมเขาไม่เล่นที่ตรง
เดี๋ยวฮิวให้ก่อนแล้วกัน
หนูไม่ต้องหลัง
เว้ยได้ skill มาใหม่แล้ว
หนูไปเล่นแค่วัน
ก่อนนะลูก
ลองใช้ก่อนแป๊บนึง
เดียวที่ข้าวสาร
up เลย up เลย เดี๋ยวพอถึง100ผมหยุดฮิวนะ
ข้าวแล้วพี่ไป
โอเค ไปฮิวให้
เสร็จแล้วอาจารย์
ตัวนี้ผมบ้าง
ใช่ไหม
มันก็จะตายเหมือนกัน เฮ้ยมันเรียกได้กี่ตัววะลองเรียกฟีนิกซ์ออกมาดิ
ซอยบ้าน
อ๋อเรียกได้ตัวเดียว
หนูก็เล่นหน้าซอย
เอ้ยอย่าฆ่าเปปอนห้ามฆ่าเปปอนไอตัวเมื่อกี้ที่มันออกมาไอตัวหัวม่วงๆอะห้ามฆ่า แต่เนี่ยฆ่าเลยซามูไรอะฆ่าเลย
มีปืนด้วยซามูไรมีปืน
ซามูไรสมัยนั้นเขาพกปืนกันแล้ว ตายแล้วตัวนี้ต่อเลยตัวนี้ต่อไอ้สโนว์บอลเนี่ย เออ
ฮิวหน่อยครับ
โอ้ย คิวตัวเองก่อนแป๊บนึง
ช่วยฮิวผมหน่อย
อย่าพึ่งดิเฮ้ย
ดูเลือดผมสิ
รีบเนอะ เอ้ยบ้าไอ้นกบ้ายิงอันนี้เฮ้ยสั่งมันก่อนส่งมันก่อนสั่งให้มันยิงตัวนี้
อุ๊ย โอ้ยกดดัน โอเค ลบ อุ๊ยโดนด้วยปืนมันอย่างรวดเร็ว ลบได้
โอเคตายแล้วไปต่อ อย่าลืมนะเว้ยห้ามฆ่าไอ้ตัวม่วงๆ
ทำไมผมใช้ skill นี้ไม่ได้วะ
อัพยังอัพยัง
up แล้ว up แล้ว
แล้วลากออกมาใส่ในสล็อตยัง
ใส่แล้วกดเลย มัน skill ช่องที่5เราใส่เข้าไปที่มันอ่ะ
แล้วพอใช้แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
มันบอกว่า require fin kit อะอะไรของมันไม่รู้
ยูอะไรนะ
V R E Q R E อะ
พิมพ์มาได้ไหม
ได้แบบนึง พายพวกนี้ก่อนพวกนี้มันกวน ไอตัวนั้นไม่ต้องยิงให้ไอตัวที่มันวิ่ง เอ้ยเฮ้ยอย่าเอาไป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 เออ ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เรา มันโผล่มาแล้วเราเผลอกดปล่อยนะมันตายแน่
ตายแน่ เอ้ยตัวอะไรอะ ฆ่า
ตัวอะไรวะ
ตัวนี้ฆ่าตัวนี้ฆ่า
โอ้ยตัวร้ายนี่ไงว้าวิ่งอีก
ฆ่าปะวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฟีนิกซ์ข้างหลังข้างหลังเจ้าอ่ะ เกือบทัน อุ้ย
เอาตายว่ะตายตั้งแต่เมื่อไหร่วะเฮ้ย
ตายเหรอแล้วผมจะทำไงอ่ะ
ตายคุณก็ใช้ skill นั้นไงแล้วก็พิมพ์ออกมาให้ดูด้วย
เติมเอาเป็น
ตายยังตายแล้วพิมพ์มาให้ดูเลยครับ พิมพ์ทั้งประโยคนะเฮ้ยทั้งประโยคนะ
เอาเป็น